สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนสำหรับใครนะครับที่กำลังสนใจค่าย My Passion for Jesus นะครับผมมีรายละเอียดและข้อมูลเนี่ยจะมาแบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ค่ายนี้นะครับเป็นค่ายที่เพื่อนๆทุกๆคนสามารถชวนเพื่อนของเราที่ไม่ใช่คริสเตียน หรือเป็นคริสเตียนเนี่ยมาได้อย่างแน่นอนนะครับมันเป็นแบบว่าค่ายที่ friendly สำหรับทุกๆ คนเลยนะครับและแน่นอนนะครับค่ายนี้ตามชื่อเลยนะครับคือเป็นค่ายที่จะสร้างแรงปรารถนาหรือ passion สำหรับเราให้กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ถ้าจะพูดถึงบรรยากาศของค่ายนี้แล้วนะครับ ค่ายนี้เนี่ยจะเป็นค่ายที่ว่าสนุกมันมีความหมาย เราจะได้มีความรู้พระคัมภีร์มากขึ้น เราจะได้ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นด้วยครับนั่นเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว โดยสถานที่ที่เราจะจัดค่ายแห่งนี้นะครับก็คือศูนย์ส่งเสริมสุขภาพมิชชั่นของเรานั่นเองนะครับเป็นที่ที่มีบรรยากาศที่ดีมากแล้วก็ผ่อนคลาย relax แล้วก็มี facility ให้เราได้ enjoy ได้อย่างมากมายแน่นอนเลยนะฮะ และกิจกรรมที่ผมเองก็ผู้ที่จัดค่ายเนี่ยได้วางไว้สำหรับทุกคนเนี่ยรับรองว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมีความหมายและจะสร้างความทรงจำดีๆให้กับทุกคนได้กลับไปอย่างแน่นอนครับ และแน่นอนที่เราลืมไม่ได้เลยคือเรื่องมาตรการในการที่จะรักษาความสะอาดความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับทางค่ายของเราและโรงพยาบาลมิชชั่นนะครับเราจะมีทั้ง mask face shield แล้วก็แอลกอฮอล์นะครับในการที่จะให้ท่านได้หยิบใช้ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในค่ายของเรานะครับและมากไปกว่านั้นเนี่ยผมอยากจะขอความร่วมมือกับทุกท่านนะครับก่อนที่จะมาค่ายแห่งนี้นะครับอยากจะให้ได้จดไทม์ไลน์ของตัวเอง สิบสี่ วันก่อนที่จะมาถึงวันค่ายนะครับแล้วก็ส่งให้กับศาสนาจารย์หรือว่าคนที่รวบรวมข้อมูลหน่อยนะครับเพื่อที่ผมจะได้เอามาเป็นหลักฐานแล้วก็มาเป็นแบบว่าเพื่อป้องกันเราทุกคนนะครับถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ไล่ไทม์ไลน์ถูกนะฮะหวังว่าทุกคนจะให้ความร่วมมือตรงนี้เพื่อที่เราจะได้ช่วยป้องกันซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับที่พักนะครับทุกๆท่านจะได้เข้ามาพักในที่พักที่สวยงามที่หรือว่าดูดีของศูนย์ส่งเสริมสุขภาพมิชชั่นนะครับทุกคนจะมีห้องของตัวเองใครที่มาเป็นครอบครัวอยากจะ request ห้องครอบครัวเป็นพิเศษนะครับช่วยบอกผมด้วยนะครับผมจะได้จัดเตรียมให้กับท่านนะครับสำหรับเรื่องวันเวลาที่ค่ายนี้จะมีขึ้นนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับหวังว่าหลายๆคนจะเตรียมตัวและก็เตรียมใจให้พร้อมสำหรับค่ายนี้นะครับ สำหรับค่าลงทะเบียนค่ายเนี่ยราคาว่าดีมากๆเลยดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมตอนนี้คือนักเรียนสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับสามวันส่วนผู้ใหญ่ที่ทำงานแล้วห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับหลายๆคนเนี่ย message มาถามผมว่าห้าร้อยบาทจริงเหรอสามร้อยบาทจริงเหรอทำไมได้ถูกขนาดนี้นะฮะเราได้ถูกขนาดนี้เพราะว่ามีทั้งโรงพยาบาลมิชชั่นที่สปอนเซอร์เราและยังมีพี่ๆน้องๆที่คริสตจักรจีนเซเว่นเดย์แอดเวนติสของเรานะครับคอยช่วยเหลือสนับสนุนค่าค่ายให้กับน้องๆหรือว่าใครที่ไม่มีค่าค่ายที่จะมาลงทะเบียนด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ค่าค่ายเหล่านี้นะครับถูกได้ถึงขนาดนี้แต่สำหรับใครก็ตามนะครับที่รู้สึกว่าค่าค่ายสามร้อยบาทเนี่ยมันยังมันยังหนักไปสำหรับใครบางคนนะครับสามารถที่จะไลน์หาผมได้สามารถที่จะ Facebook หาผมได้โดยเป็นการส่วนตัวเลยครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าจะช่วยยังไงได้บ้างอยากให้มาจริงๆครับไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่องเงินนะฮะแบบว่ามาลงทะเบียนก่อนนะฮะ ตามมาตรการของกทมนะครับเขาบอกว่าถ้าจัดค่ายอะไรก็ตามเนี่ยเขาให้ สองร้อย คนนะแต่ว่าค่ายนี้เราจะ limit อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะสงวนสิทธิ์นะครับให้กับคนที่มาลงทะเบียนก่อนนะครับหวังว่าพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับจะให้การตอบรับค่ายนี้เป็นอย่างดี แล้วก็มารับพระพรของพระเจ้าด้วยการจัดค่าย My Passion for Jesus นี่นะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ